นับเป็นข่าวล่าสุดช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งในวันนี้หลังจาก The Standard ได้เผยการเสียชีวิตของนาธานโอมาน อดีตศิลปินชื่อดังในวัย 45 ปี หลังจากได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร เนื่องจากอาการป่วยโรคโลหิตจางและมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด โดยคนใกล้ชิดได้เปิดเผยว่านาธานได้เสียชีวิตในวันนี้ 4 กรกฎาคม 63 เมื่อเวลา 9:35 น.ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร และหลังจากนี้จะ เคลื่อนร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามที่มัสยิดเขตทุ่งครุสำหรับนาธานโอมาน ชื่อจริงสุทัศน์โอมานัน เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2518 เข้าวงการบันเทิงเป็นนักร้องนักแสดงและถ่ายนิตยสารแฟชั่น ก่อนจะมีคดีความเป็นโด่งดังในข้อหาฉ้อโกงเงินทุนเงินหุ้น และถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา 2 ปีแต่เจ้าตัวรับสารภาพจึงลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง จำคุก 1 ปี พร้อมทั้งชดใช้เงินทั้งหมด ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษ เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2553 จากนั้นเจ้าตัวได้เปลี่ยนตัวเองใหม่พร้อมกลับตัวเป็นคนดีและทำงานหาเลี้ยงตัวเอง ซึ่งคนใกล้ชิดดร.ไพบูลย์บุญเลียบ ได้เผยกับ The Standard ว่าตลอดเวลาระยะเวลา 7 ปีที่ตนเองได้อบรมและกล่อมเกลาคนคนหนึ่งไม่ให้ทำร้ายใครอีกในสังคม แม้ผมจะต้องสูญเสียทรัพยากรไปมากมาย 3 ปีที่แล้วผมได้เห็นคนคนหนึ่งซึ่งปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีและเขาบอกกับผมว่าเจ้านายครับต่อไปนี้นาธานจะเป็นคนดีและขออยู่กับพี่ไปจนวันตายไม่คิดว่าคำพูดนี้จะเป็นจริง วันนี้ผมขอให้คนทั้งประเทศอโหสิกรรมให้กับเขาที่ทุกคนไม่เคยเชื่อว่าเขาจะเป็นคนดีได้แต่วันนี้เขาเป็นคนดีแล้วและเขาก็จากไปแล้วในวันนี้หลับให้สบายไอ้น้องรักบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะคะเขาแสดงความเสียใจการจากไปของนาธานโอมานด้วยนะคะก็ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ